มาดูกันอีกหนึ่งครั้งนะครับในคู่นี้ครับ เหมือนที่ซ้อมเลยแหละฮะ <laughs> โอ้โหบอกเล่นไม่ต้องเล่นดีมากเล่นเหมือนซ้อมพอ ฮะ กบินบุรีบอกว่าอย่างนั้นนะ ดู shot clock เลยฮะเหลือ4 วินาทียังอยู่ครับแหม ยังอยู่อีกครับได้ใหม่ครับ ได้อีก14 วิ โอ้โหลงไป3 คะแนนครับ นะครับส่งข่าวมาจากทีมจงสุดานะบอกว่าติดนัดชิงชนะเลิศอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็เลยวันนี้มาไม่ครบนะฮะ ถ่ายบอลไหมครับกบินบุรีครับจำชูครับ มาดีจริงๆครับวันนี้ โอ้โหมาเหมือนกันครับ3 คะแนนครับ คนละทีครับ3 คะแนนอีกทีนะครับโอ้ไม่ได้ครับลูกนี้ครับของกบินบุรี rebound บอลเป็นของจงสุดาครับมาครับถ่ายบอลสวยงามลูกนี้ครับ วางง่ายๆครับลงไปครับ rebound ลงไปฮะ lay up ลงไปฮะ แหมครับกบินบุรีนี่ก็ มาครบทีมครับวันนี้ครับอีก2 คะแนนครับโอ้โหไม่ยอมให้ทิ้งห่างเลยฮะ เอาคะแนนมาตีเสมอกันที่5-5ครับ quarter ที่1ครับแม่ รู้สึกจะมันตั้งแต่ quarter แรกฮะ โอ้โหตรงนี้ครับยังแรงดีอยู่ฮะใจ แรงมากฮะลูกนี้ออกไปนะครับ เพื่อนไม่สามารถโดดก็รับได้ฮะสูงมากกบินบุรีครับมาครับ rebound มาที่3 คะแนนไม่ได้ครับลูกนี้ติดขอบห่วงครับออกมาครับ rebound บอลเป็นของจงสุดา แล้วก็ carry บอลขึ้นมาครับ เลี้ยงบอลขึ้นมา แล้วก็ถ่ายออกไปครับ3 คะแนนเป็นยังไงครับแม่ติดขอบห่วงครับ rebound บอลเป็นของกบินบุรีแล้วก็มาครับ จากฟอร์มนี่ ถือว่าสูสีครับคุกกี้สูสีครับ เปลี่ยนแล้วนะฮะอ๋อ โอ้โหครับ แน่นี่ครับ เร็วและแรงไวมากครับ แต่บอลแล้ววิ่งตามครับโอ้โหเหมือนฟุตบอลเลยฮะ rebound บอลนะครับเป็นของกบินบุรีครับ แต่บอลไปครับจงสุดาแต่บอลนะฮะเป็นบอลส่งเข้านะครับของกบินบุรี จับชูระยะกลางเนี่ยไม่ลงครับติดนิดนึงฮะ rebound บอลได้ครับขึ้นมานะครับจงสุดาครับ สามได้ไหมครับเก็บไปฮะ โอ้โหครับคู่ขี้สูสีเนี่ยคู่นี้ครับ7-7เท่าตอนนี้ฮะ โอ้ไม่ได้ครับแบงค์ครับพยายามมี่ลุยฟอลโล่ตามเลยฮะ จัดไปนะครับต้นนะ โอ้ตรงนี้ได้ฟาวล์ตรงนี้ครับ โอ้โหคู่นี้นี่ต้องดูยาวๆเลยพี่เอครับ <laughs> มองว่าคู่ขี้สูสีกันมาก ไม่ได้ครับยศไม่ได้ครับตรงนี้ครับ บอลยังเป็นของ จงสุดานะฮะ เข้าได้ไหมครับวางแม่ยัง ผิด ตำแหน่งไปนิดนึงครับ พยายามจะเช็ดแป้นลงแต่ไม่ได้ครับลูกนี้ครับ ยศไม่ได้ครับลูกนี้ครับ rebound บอลนะครับมาได้เป็นของยังเป็นของกบินบุรี ยศอีกทีหนึ่งครับระยะกลางเป็นไงครับยังไม่ได้ฮะ โอ้โหนะครับลงไปครับ วินครับ โอ้โหครับสวยงามตรงนี้บล็อกครับ แบงค์ไปแล้วครับแบงค์ขึ้นวางโอ้ยลูกนี้ครับ นึกว่าเพื่อนอยู่ <laughs> มาคนเดียวฮะ3 คะแนนครับไม่ได้ครับที่บาบอลนะครับเป็นของยศครับ จากกบินบุรีนะครับ โอ้นี่คล่องมากครับ แหมลูกตัดถูกตัดออกไปครับ เวลานอกครับของกบินบุรีฮะ
แม้วันนี้นี่กบินบุรีมาค่อนข้างเต็มทีเดียวนะครับ
โอ้โหเต็มครับ
ในขณะที่จงสุดาวันนี้อีกครึ่งหนึ่งต้องไปชิงชนะเลิศสาย 2ประมาณนี้นะครับ
ครับผม ประมาณนั้นนะฮะ
ก็ ถือว่าไม่ฟูลทีมนะฮะ
นะ แต่ก็ยังถือว่าคุกกี้สูสีอยู่พี่7-11นี่ถือว่านิดเดียวนะ
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะครับ สัญญาณนะครับ จากคณะกรรมการนะ ให้เล่นกันต่อนะครับ บินบุรีครับถ่ายบอลออกมา โอ้โหลูกนี้ครับ traveling ฮะลูกนี้ ฮะ traveling นะฮะเป็นการ ครอบครองบอลแล้วก็เคลื่อนไหวโดยการ อย่าให้อธิบายเหรอ <laughs> โอ้ เล่นกันเองครับพวกมึงเนี่ย
Walking ครับ walking
ครับก็เมื่อก่อนเรียก walking กันเดี๋ยวนี้ก็จะใช้คำว่า traveling ในการครอบคลุมทั้งหมดมันไม่ใช่ walk อย่างเดียวไงพี่ นะครับโอ้โหลูกนี้ครับ
แน่นอนแล้วลูกนี้ครับ
จงสุดาครับต่อครับ Rebound บอลนี่ defensive นี่เป็นของนี่หมดเลยนะ กบินบุรีครับ วางติดของวงนิดนึงยังจะเข้าไม่ได้ฮะ โอ้ได้ฟรีโทสองลูกครับ วินด้วยฮะ นี่สูงถือว่าสูงใหญ่มากครับคนนี้ ผู้เล่นของกบินบุรีฮะ โอ้โหนี่ครับเป็น ทฤษฎีเบื้องต้นนะต้อง follow มือตามเนี่ยมันจะลงง่ายขึ้นนะจุดลูกโทษ เดี๋ยวเป็นหนึ่งลูกครับ กับกบินบุรีฮะ แน่ผลของจงสุดาครับ3 คะแนนเลยครับลองดูฮะ 3ได้ไหมฮะโอ้โหลูกนี้แม่เสียดายฮะ ลูกนี้นะพยายามจะจ่ายมาให้เพื่อนนะแต่ว่าจังหวะไม่ได้ฮะ
แม้วันนี้จงสุดาค่อนข้างขาดเกินนะจงสุดานะครับ
ครับ
ก็ มองง่ายๆก็ขาดผู้เล่นอย่างคิวไปคนหนึ่งฮะ
นี่เป็นถือว่าเป็นเล่น
ทรงคุณค่าครับ
อัจฉริยะเลย
ทรงคุณค่ามากคิวน้องคิว
ครับ ครับ ขึ้นมาหลายเทิร์นนะฮะแต่ยังไม่ได้ฮะ โอ้โหอย่างนี้ลงไปเลยฮะ ลองมาหลายรอบฮะยังไม่ลงมาลงลูกนี้ครับ
คะแนนตามมาแล้วนะครับ
ครับ วางลงไปง่ายๆครับ สำหรับปูมนะฮะ โอ้รับลงด้วยลูกนี้ครับแน่ได้เป็น three point play นะฮะ นี่ครับสวยงามมาลูกนี้ครับโอ้โหครับแต้มมาแล้วครับพี่เอครับ
ก็ดูจากรูปทรงสูสีนะครับคู่นี้นะครับ
สูสีครับต้องดูกันยาวๆคู่นี้ฮะ โอ้ไม่ได้ตรงนี้ครับ ยังตามอยู่2คะแนนครับ12-14ครับ อ้าวครับ ตามอีกทีนะครับ ระยะกลางเป็นไงครับไม่ถึงครับเบี้ยวไปนิดนึงฮะ โอ้โหลูกนี้ครับแม่ครับ ต้องยอมทำฟาวล์ครับ พีโทจากภูมิครับ ไม่ได้ครับลูกนี้